คำกรวดน้ำภาษาไทยโบราณหรือบทกรวดน้ำ พญายมราช นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ระลึกนึกถึงคุณความดีที่ได้ทำในวันนี้หรือในการที่ผ่านมาเป็นความดีที่ประทับจิตประทับใจ รวมทั้งหมดเป็นความอิ่มใจคือบุญนั้น แม้เจริญพุทธมนต์แม้รักษาศีลแม้ทำทานใดๆ คนทุกข์คนยากทั้งนักบวช ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำความดีทุกรูปแบบ ออกแรงกายแรงใจช่วยเหลือต่างๆนานา ตั้งใจอุทิศด้วยบทกรวดน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ซึ่งได้มาโดย คนที่ได้ไปนรกเมื่อราวๆ60 ปีที่แล้ว พร้อมกันนะครับ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลาย12ราศี พระยมพระกาลจตุโลกบาลทั้งสี่ คุตธานาคีกินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศล ได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อน สำเร็จอย่านาน รู้ถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี